ริโอ เฟอร์ดินานด์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชื่นชมมาเซล ซาบิตเซอร์ พร้อมชู สอง จุดแข็งที่แข้งรายนี้ จะมีลุ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ ริโอ เฟอร์ดินานด์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชื่นชมมาเซล ซาบิตเซอร์ กองกลางชาวออสเตรีย พร้อมชู สอง จุดแข็งที่แข้งรายนี้ จะมีลุ้นนำปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมของเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นี้ ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ปิดดีลคว้าตัวมาเซล ซาบิตเซอร์ มาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดเพื่อมาทดแทนคริสเตียนอีริคเซนห้องเครื่องชาวเดนมาร์กที่พักยาว สาม เดือน หลังถูกแอนดี้คาโรนดาวยิงเดอะรอยันเรดดิงพุ่งเสียบสกัดใส่อย่างหนักในเกม เอฟ เอ คัพอังกฤษล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์ออกมากล่าวว่า ผมดีใจนะที่ดีลนี้เกิดขึ้นถ้าจะต้องหาใครสักคนมาแทนคริสเตียนอีริคเซนผมบอกได้เลยว่าต้องเป็นมาเซล ซาบิตเซอร์นี่แหละนี่คือตัวเลือกที่ทีมต้องการผมเคยเห็นเขาเล่นมาเยอะตั้งแต่สมัยเล่นให้กับแอร์เบไลซิก แม้เขาจะไม่ค่อยได้ลงเล่นบ่อยนักกับบาเยิร์นมิวนิกแต่เขาเป็นนักเตะที่ดีมากดีมากเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งและมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆมากมาย ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขามีช่วงเวลาที่สั้นมากๆในดีลนี้แต่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมมาก เปิดผลงานเอริก เทน ฮากที่คุมแมนยูชนะในบ้าน สิบสอง นัดติดต่อกันเผยเป็นกุนซือปีศาจแดงคนแรกต่อจากเฟอร์กี้ที่ทำได้สถิติที่น่าสนใจของเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเกมคาราบาวคัพลีกคัพ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองซึ่งเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อศูนย์ เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม ห้าต่อศูนย์ ไปตัดสินแชมป์กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ทำให้แมนยูมีลุ้นแชมป์แรกในรอบ หก ปีนับตั้งแต่ได้แชมป์ลีกคัพและแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ในยุคโชเซมูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกส หลังทำได้ใกล้เคียงที่สุดเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งเข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแต่ดวลจุดโทษแพ้บียาเรอัล สิบต่อสิบเอ็ด หลังเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีส่วนเทนฮากก็มีลุ้นแชมป์ในการทำงานเพียงแค่ปีแรกด้วย ล่าสุด บี บี ซี สปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าเทนฮากกลายเป็นกุนซือแมนยูคนแรกที่พาทีมชนะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ถึง สิบสอง นัดติดต่อกันนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมปีศาจแดงเคยทำได้ก่อนวางมือในปี สองพันสิบสาม อย่างไรก็ตามนัดล่าสุดที่แมนยูไม่ชนะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่ชิงลีกคัพด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมปีที่แล้ว